สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่า เขาอยากบอกคุณว่า หุ่นเชิด เตรียมตัว ดูเหมือนเขาจะพูดถึงเขายอมคุณนะคะ ให้เขาจะทำตามหุ่นเชิด คุณสั่งคุณให้เขาทำอะไรก็ได้ ภาคภูมิใจ เพื่อความสุขความสมหวัง เขาเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะทำตามคุณ เป็นหุ่นให้คุณเชิด ป่วย เขาจะไม่สบาย พิธีกรรม ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ เขา เขาจะทำตาม ที่คุณต้องการ และเขาเตรียมตัวเตรียมพร้อม เพื่อความภาคภูมิใจของคุณและเขาเอง สำเร็จสมหวังดังที่เขาคิดเขาต้องการนะคะ ตัวเขาเป็นหุ่นเชิดให้ ให้คุณเชิดให้เป็นหุ่น ตอนนี้เขาเตรียมตัวพร้อมแล้วเรียนรู้ มันเขาก็จะเรียนรู้ไปกับคุณนะคะ การเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ชีวิต เพื่อก้าวไปข้างหน้า ฝันดี เขามีความสุข เขาฝันดี เขาเตรียมตัว เตรียมพร้อม ไก่เกลี่ยมีอุปสรรคปัญหาอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้พูดคุยไก่เกลี่ย ทำความเข้าใจกันได้ กับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามานะคะ ระหว่างคุณกับเขา เพ้อฝัน เขาฝัน ในฝันมีคุณ เป็นข่าวดี ฝันในสิ่งที่ดีดีข่าวดีมาให้คุณ ให้คุณมีความสุข แล้วเขาก็จะเรียนรู้ชีวิตความรักไปกับคุณ โจรกรรม ด้วยความเหมือนความลึกลับซับซ้อน เริ่ม ริเริ่ม เริ่มลงมือ เริ่มต้นกระทำ ปลูกต้นรัก สร้างครอบครัว เริ่ม เริ่มลงมือที่จะนี่ค่ะ ทำตามคุณ วางแผนชีวิต สิ่ง แล้วสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะ เขา เขามี เขาอยากบอกคุณในวันนี้นะคะ เขามีอะไรอยากบอกคุณ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้ เขาเตรียมพร้อม เตรียมตัวพร้อม แล้วก็มีความสุข เป็นฝันดี ที่คุณจะได้ภาคภูมิใจ และเขาก็ภาคภูมิใจ มีอะไรก็พูดคุยไกล่เกลี่ยกันได้นะคะ สิ่งต่างๆที่เข้ามาระหว่างคุณกับเขาที่มีปัญหากัน เขาต้องการพูดคุยไกล่เกลี่ย เรียนรู้ไปด้วยกัน เรียนรู้ชีวิตที่จะเกิดขึ้นไปข้างหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เรียนรู้ แล้วก็จะเป็นข่าวดี แล้วชีวิตก็จะมีความสุขสิ่งดีๆเข้ามา เขาอยากบอกคุณในวันนี้ เขามีอะไรอยากบอกคุณอีกค่ะ เขาอยากบอกคุณว่า คุณคิดเกี่ยวกับเขาบ้างไหม คิดถึงเขาไหม คิดเกี่ยวกับเขาไหม ฉันต้องการเวลามากกว่านี้ เขาต้องการเวลา เวลามากกว่านี้ เวลาที่มีคุณ เวลาของคุณกับเขา ฉันคิดว่าเราควรจะดูคนอื่นนะคะ เรียนรู้ศึกษาจากคนอื่น คนรอบข้าง เรียนรู้ชีวิตนี่ค่ะ นี่เขาก็พูดถึงการเรียนรู้ชีวิตไปข้างหน้าไปด้วยกัน ฉันต้องการคุณ เขา เขาต้องการคุณ พบแสงสว่าง แล้วก็จะพบแสงสว่างมีคุณ ฉันต้องการเริ่มต้นครอบครัวกับคุณ มีครอบครัว เป็นครอบครัวไปกับคุณนะคะ เขาจะเรียนรู้ไปกับคุณ สร้างครอบครัวไปกับคุณ อยากให้คุณเลือกเขานะคะ เขาอยากให้คุณเลือก ฉันแค่ต้องการคุณตลอดเวลา และเขาก็ต้องการคุณตลอดเวลา เขาอยากให้คุณเลือกเขา ถ้าฉันขอให้คุณอยู่ คุณจะไปไหม เขาอยากรู้ ถ้าเขาต้องการคุณ และเขาขอให้คุณอยู่ คุณจะไปจากเขาไหม เอื้อมมือออกไปนะคะ เขาจะเอื้อมมือออกไป มีคุณพบแสงสว่าง คิดว่าใช่ เขาคิดว่าใช่ ที่เขาคิดใช่ ถูกต้องแล้ว เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ เขาอยากบอกว่า ฉันเสียใจที่ต้องโกหกคุณ ในเรื่องที่เขาเคยโกหกคุณ เขาเสียใจ การค้นหาความจริงทำให้เขาทึ่ง เมื่อเขารู้ความจริง ระหว่างคุณกับเขา เขารู้ความจริงแล้วเขาทึ่งมาก ฉันรู้ว่าฉันเบี่ยงเบนความสนใจจากคุณ เขามองหาคุณทุกที่ มันคุณจะอยู่ข้างกายเขา เขา เขามองหาคุณ ดูเขาจะมีคุณอยู่ตลอดเวลา อยากอยู่ใกล้คุณทุกที่ ฉันรู้สึกว่าคุณทิ้งฉันไว้ข้างหลัง เขามองหาคุณ เขามีคุณ เขาอยากมีคุณอยู่ตลอดเวลาทุกที่ที่เขาอยู่ แต่เขารู้สึกว่าคุณทิ้งเขา คุณไม่ได้อยู่ข้างๆเขาฉันเล่นบทสนทนาของเราซ้ำไปซ้ำมานะคะ เขาคิด คิดถึงบทสนทนาที่คุณกับเขาเคยพูดเคยคุย เขาคิดแล้วคิดอีก แล้วมีคุณอยู่ใกล้ๆ ถึงเวลาที่ฉันต้องรักษาตัวแล้ว เขาจะดูแลตัวเขาเองฉันกลัวที่จะติดต่อคุณ เหมือนเขากลัวที่จะบอกคุณ พูดคุยกับคุณ ในสิ่งที่เขาคิดเขาต้องการ เขากลัว เขาไม่ว่าง แล้วเขาก็จะทำตัวให้ไม่ว่าง ฉันไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ฉันได้นะคะ แต่เขาก็ต้องการอยากให้คุณอยู่ใกล้ๆ มองหาคุณ แต่ก็ไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ได้ แล้วทำตัวให้ไม่ว่าง แล้วเขากลัวที่จะอยู่ไกลคุณ เราต้องปล่อยมือ แค่ได้อยู่ใกล้คุณก็ทำให้เขาเมา เขาเมา เขาเลยไม่อยากอยู่ใกล้คุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ